ใส่ต่อ พร้อมกันให้คนบ่ฮัก วอร์มเสียงวอร์มเสียง เจ้าจัง เอ้ย ยอดเยี่ยม สิเป็นสิตายป่านนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเสือนจักหน่อยแน่ที มันซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้า นี้ ยังหักไผอีกได้บ่ คงบ่อยากเป็นจังซี่ดอกน้ออ้ายเข้าใจ คัสันหักอาย ได้บ่
เสียงปรบมือกับน้องมินตราครับ
ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้มีคนแก่อยู่ในเพลงสองคน
หาอันไหน
เพลงที่หนูร้องนี่แหละมีคนแก่ใน เอ็ม วี ด้วย
ใครนะ
เคยดูผ่านไหม พี่ตุ้ยเคยเห็นไหมครับ เพลงนี้มีคนแก่ใน เอ็ม วี สองคน เอาจริงๆเอาหนูไม่เคยเห็นจริงๆหรอ
หรอใครอ่ะ ไม่เคย
ตาซ่วงกับตาซื่น บ่เป็นตาซ่วงบ่เป็นตาซื่นมีคนแก่อยู่สองคน
ขึ้นขึ้นคู่หนูเลยนะคืนนี้ ขึ้นคู่กันเลย
มีคนแก่อยู่สองคนใน
เป็นตาจั่ว
เอ็ม วี เพลงนี้ใช่
อ๋อตาซวงก็ตาซืน